ກາບສະບາຍດີ FC ພີ່ໆທຸກໆຄົນເດີຈ້າ. ມື້ນີ້ນ້ອງບັງອອນຈະພາມາເບິ່ງນ້ອງໆຍ່າງຫຼິ້ນເນາະ, ນ້ອງໆໄປຍ່າງຫຼິ້ນເນາະທຸກຄົນ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຝາກແດ່ເດີຈ້າ, ຂໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ແລະ ກົດກະດິ່ງໃຫ້ນ້ອງອອນແດ່ເດີຈ້າ, ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງອອນທຳຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະຈ້າ. ອັນນີ້ຝົນເຊົາແລ້ວເນາະ, ກາງລົມໄດ້ ຝົນຕົກເນາະ, ນ້ອງອອນກະຢາກມາຍ່າງຫຼິ້ນເນາະ, ກໍຕ້ອງພາມາຍ່າງແດ່ຈັກໜ່ອຍເນາະ. ນີ້ຝົນເລີ່ມເຊົາແລ້ວ, ທີແລກປັ່ນຈັກກະຍານມາ ເອົາຈັກກະຍານໄວ້ບ້ານ ແລ້ວກໍກາງລົມມາ ເພື່ອຢາກມາເບິ່ງເປັດເນາະທຸກຄົນ. ບັນຍາກາດດີໆ ໝູ່ບ້ານນ້ອງອອນ ໄປຊົມກັນເລີຍຈ້າ. ມີບ່ອນນັ່ງ. ຝົນຕົກເດີທຸກຄົນ, ນ້ອງໆກໍຍັງຢາກມາ. <laughs> ດີແຕ່ວ່າກາງລົມ. โอ้ นกตัวนี้ ไปแกล้งอะไรเป็ดกันคะ ฮะ ว้าย เป็ดเขาไม่กลัวเปียกหรอกค่ะ ไปแล้ว มาวิน ดินติดรองเท้าหนูหมดนะ หนูไปเดินแบบนั้นน่ะ น่า พูดยังไม่ผิดคำ เต็มเลย ก็หนูชอบไปเดินอะไรแบบนั้น ระวังตกนะ น้ำขึ้นไหมคะเอวา ขึ้นไหม จริงเหรอ ว่ายน้ำสบายใจเฉียบ
เป็ด เอาร่มไหม
ว้าย เขาบอกว่าไม่กลัวเปียกหรอกจ้า เพชรมนุษย์
ว้าว คิดจะทำอะไรต้องคิดหน่อยนะ เยอะ
<laughs> มาวินทำอะไร เดี๋ยวตกน้ำ โน่นไปเช็ดใส่หญ้าโน่น
อุ๊ย เฮ้ย เอาออกได้
เอาแล้วเท้าหนูล่ะ มันก็เปียกอะสิ มันไปเหยียบพื้นแบบนั้นน่ะ พระอาทิตย์ยังมีอยู่เลย บรรยากาศดีมากๆ นี่เริ่มมืดแล้วเนาะ
อันนี้เราของกิน นี่ไงนกตัวหนึ่ง
ว้าย ไหนพี่วาหอยทาก
นี่ไงหอยทากเต็มเลยออน
โอ้โห
อากาศมันชื้นไง
ใช่ค่ะ
นี่ตรงนี้
จริงๆเขาอยู่ตรงนี้เต็มเลยเนาะ นี่ไงพี่วาเนี่ย
อย่าเผลอไปเหยียบเขานะ
<laughs>
ตัวมีไข่บาปกรรมอีกเราไม่เห็น
ใช่ค่ะ ตายแหละอย่าไปจับนะคะ
ทำไมอ่ะ
เขาออกมาหาอะไรกินไงคะ นี่ตัวแม่แน่ๆเลยเนี่ยตัวใหญ่ๆนี่อันนี้ตัวลูกค่ะ
อันนี้
อันนี้ก็
ตัวแม่อันนี้ตัวพ่อ
พี่สาว พี่ชายพวกเนี้ย ตอนนี้มีอีกเปล่า
เดี๋ยวไป
ไม่มีอ่ะ
ดูก่อน เพราะมันมีหญ้าขึ้นเยอะ
ใช่ค่ะ ไม่น่าจะมีนะ
นั่นไงเจอตรงนั้น
ไหนคะ
นี่
หนึ่งตัวเหรอ
หนึ่งตัว ไม่ใช่ตรงนี้
อุ้ยอุ้ยพี่บาเหยียบเหยียบ
เราไม่เห็นน่ะ
นี่ ดีโอ้ดีนะไม่ลงแบบนู่นดีนะไม่ลงเท้าโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เมื่อกี้หนูเตะไปเฉยๆค่ะโอ้ยดีนะ เอาไม่เป็นอะไรไม่เป็นไร นู่นก็มี
ทำไมมันเยอะจัง
มันออกหากินอาหารฝนตกค่ะ
ตรงนั้นน่ะ
ไหนคะ
นู่น
ตัวนู้นก็มีเหรอ ไหน ทำไมตาดีจังเลย
ตรงโพรงนั่นน่ะ
ไม่เห็นตาไม่ดี
ตัวเล็กอะตัวธรรมดา
อ๋อ ระวังเหยียบมันนะคะ เยอะมาก เกือบมองไม่เห็น จนไม่กล้ามันมาแถวนี้เลยอ่ะ
ให้ดิ โอเคอะไร
โอเค Are you ready?
โอ๊ยตกตีหมด
ระวังเหยียบมันนะ
ไม่ใช่แต่ฉันเรียนเสร็จแล้วอ่ะ ถ้าวิ่งเข้าไปดูมามันก็ไม่ใช่ไหมเหรอ อะไรนะ เยอะกว่านี้นะ
ค่ะตรงนี้ตรงนี้
นี่พาไปดู
ระวังเหยียบนะ
นี่ตรงนั้นซ่อนอยู่ด้วย
เนี่ยเอานับสิหนึ่ง
1 2 3
เห็นแล้วตรงนั้นน่ะ
4 หอยมีเยอะกว่านี้ตัวนี่มีตรงนั้น6 ตัวตรงนั้นเยอะกว่าตัวนะตรงนั้น ใช่ 6 7 8 9
ระวังเหยียบนะมาวินอ้ายมาวินเกือบเหยียบ พี่ว่าน้องถอยหลังเกือบเหยียบอ่ะพี่ว่านี่ไงนี่ไง
ไหน 10
อ่ะเนี่ย
11อ้าวอะไรอ่ะอ้าวก้อนหิน12
ฝั่งนี้ไม่มีเหรอฝั่งเนี้ย
12 17
มาวินจะไปไหน มาวินไปไหนครับ
2 10 10ไทย ยิงอะไรยิงไม่ได้เข้าไปใหญ่ ยิงได้เข้าไปใหญ่
มาวินอีกหนึ่งรอบพอนะเพราะสกปรก
ไม่ได้ งั้นทำงั้นตามเรามาอีกครั้ง นี่ดูก่อน
เบิ่งตี
ดู ถ้าไม่ดูนี่ ดูก่อน ดูขามาเป็น หาด้วยว่า โอ้ไม่ได้ ตัดอะไรไป5 นาทีอะไรทำไมไม่ได้ ต้องแบบนี้ ดู แบบนี้ อันสุดท้ายใช่ไหม
จังไดน้องออนก็ขอตัวลาไปแล้วเด้อจ้า สบายดี ทุกๆคน บ๊ายบาย ให้เบิ่งภาพน้องๆเด้อจ้า